เสร็จงานแล้ว วันนี้พาพี่มาหากินประมาณเจ็ดเมตรของกินทั้งนั้นเลย โอ้ยแล้วของอร่อยทั้งนั้นเลยด้วยอ่ะแล้วมันก็ต้องชิมเนาะไม่ชิมก็ไม่ได้เดี๋ยวเสียมารยาทอ่ะแต่พี่ตั๊กไม่กลัวตัวนี้เลย ซี เอส Pro Fiber Plus ตัวนี้ใครที่แบบว่าท้องผูกขับถ่ายยากระบบขับถ่ายไม่ดีเอ่ออย่างตักเนี้ยนี่มันกินเยอะไงฉันต้องชิมมาเนาะรายการอาหารนะก็จัดไปสักนิดหนึ่งหนึ่งซองแต่ถ้าใครธาตุหนักจัดเลยสองซองชงไปเลยแล้วอร่อยกินง่ายรสชาติอร่อยจัดไป แค่นี้เองง่ายๆน้ำหนึ่งแก้วนะจ๊ะนี่ตรงนี้รสชาติอร่อยค่ะแล้วตื่นมานะเธอเช้ามานี่ถ่ายรูดปรืดรูดปรืดไม่บิดไส้ด้วยแหละนี่กินเลย อร่อยมากรสชาติดีดีกินง่ายด้วยค่ะเนี่ยแต่พรุ่งนี้เช้าพี่ตั๊กก็ตื่นมาถ่ายสบายท้องพุงแฟบเลยจะมีโปรเด็ดมาให้จะเป็นราคาหนึ่งกล่องสามร้อยเก้าสิบสี่กล่องพันสามร้อยเก้าสิบเท่านั้นค่ะนี่เลย ซี เอส Pro Fiber Plus มาพุงแฟบกันกินแล้วถึงบ้านพี่ก็อาบน้ำนอนจ้ะ